วันนี้จะมาเล่น Minecraft เลยแบบเอาโหมดเอาชีวิตรอดเนาะ ไหนดูซิโอ้ my god นี่คุณ skin เราคาร่าซะด้วย นี่เท่เปล่า ก็บอกไว้ก่อนเลยนะ skin เนี่ยหายากที่สุด หาในเกมอ่ะ ถ้าอยากได้นะ เขาบอกไว้ก่อนว่า skin เนี่ย ไม่เคย โอ้ยอีกบ้าเอ้ยเอาไปถูถูถังกะละมังครอบสังกะสีเลย เดี๋ยวเอาแค่3ก่อนมันพอกับเป๊ะกับไอ้นี่ดี เฮ้ยทำไมเราไม่ชวนคนอื่นมาเล่นด้วย ไอ้บ้าเอ้ย แต่ก็ช่างมันเถอะ เปิดไปเล่นเซิร์ฟอื่นเลยกันมา นี่ชกุลอัดโปรแกรมไอตัวโปรแกรมเดี๋ยว เราบอกให้นะ รอสักวันหนึ่งอะเดี๋ยวเราทำให้ เดี๋ยวเราบอกให้ว่ามันทำยังไง น่าจะพอสร้างบ้านได้แล้วมั้ง เดี๋ยวก่อนนู่นด้วย เราชอบไม้ แต่เราไม่ชอบหิน คุณเรามีคำถามมาถาม สัตว์อะไรไม่เคยรอใคร เดี๋ยวไปตอบที่โรงเรียนกันแล้วกันนะ แกไม่รู้หรอกเพราะเรารู้แล้ว รู้กว่าคนอื่นเขาอีกไอ้บ้า วันนี้เอาชีวิตรอดครั้งแรกดีกว่า เป็นครั้งแรกที่เราจะเอาชีวิตรอดในคืนแรก ไม่รู้จะรอดก่อนหรือจะตายก่อนก็รู้สิ เดี๋ยวทำบุญจองวัดไว้เลยเนี่ย เดี๋ยวหาวัดก่อนทุยไม่ใช่ไอ้บ้าไอ้โง่เอ้ย เขาติดไหมเอ้า วัวฉันขอนาย อะไรครับ อย่านะ ผมขอโทษ เอาอาหารมานี่ฉันไม่ยกให้นายหรอก วัวสารชื่อ อยู่บ้านนะไม่มีอะไรแต่ก็ ข้างนอกแสงงามดอกไม้บานและฟ้าสดใส ในวันแบบนี้เกิดจากเธอ รวมภูเขาด้วยเมล็ด ฉันจะไปให้หนูจะได้ช้าแต่ฉันจะไม่กดเธอจะไปไว้ไปแค่หวังก็ไม่ใช่ ไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหา ที่เธอไม่เคยฟังใคร แล้วคนอย่างฉันไม่โง่ขนาดต้องมาจับแจงเข้ามาต้องคนที่สั่นไหว เข้ามาคนที่ขั้นสายไป เธอจะเรียนมาทำได้เธอจะมาเป็นไม่ได้กว่าไหม วันนี้เธอนำไป มีอะไรบอกลือได้ไหม คุณที่บ้านคุณเป็นไงบ้างอ่ะ อารมณ์ดีเปล่า ทำคิด เอาเป็นวันอะไรดีนะคุณ ช่วยเลือก เอาวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วกัน วันนี้วันอังคารนะ ถึงนี่ไม่ทำคลิปขอโทษ แต่วันนี้ก็ทำให้หน่อย เดี๋ยวก่อน ขอขุดอันนี้ สร้างบ้านใต้ดิน คิดว่าจนนะคุณ สร้างบ้านใต้ดิน ถ้าจนก็ไอ้ซอมบี้อะ ตัวดีเลย ตัวโจมตีพวกคนมาฆ่า เดี๋ยวเอาของย้ายกัน เอาดินเก็บ โอเค เอาเก็บไม่ครบ คุณไป ไปละ ไม่อยู่ละ ไปละ บ๊ายบาย